ไม่ธรรมดานะอาการหนัก
อ๋อมันก็
อาการหนักแต่ว่าคันกินยาแล้วก็เซา หนักกว่าหยัง ใจใหญ่พ่นสีรถเจ้าของทั้งสองคันเอง แมทก็บ่ใส่มัน
<chuckles> ค่ะ
สีพ่นสีมัน
อืม
สุดเลยเด้พอไหว
ครับ
ตายว่าเนี่ยไปหาหมอเขาบ่รับเนาะเขาย้านเราเป็นโควิดเนาะ
อืม
เขาบอกว่าไปหาไปตรวจมันก็บ่มีหยังเนาะของเขาไม่ใช่ของนี่เพราะเขาเป็นภู
ภูมิแพ้
มิแพ้เขามาแต่วันเกิดแล้ว
ค่ะ
ก็บวชเณรก็5 ปี 6 ปี นั่งอยู่จั่งซี้ มาเป็นโยมเขาก็นั่งอยู่จั่งซี้ตลอด นะอยู่จั่งซี้ตลอดบวชพระก็อยู่จั่งซี้ตลอดจนเฮาอยู่เท่าซุมื้อนี้ มันก็อยู่จั่งซี้บัดนี้พอมันสะสมเข้ามาคักแล้ว มันสิได้จ่อคอบัดนี้
อืม
กินยาแพงมาได้ก็สั่งมา บัดนี้ลูกศิษย์ลูกหาสั่งยามาให้บัดนี้มีแต่แนวคักๆบัด
จักสิกินอันใด <chuckles>
ก็ดีใจ ถ้าสิกินอันไหนแต่ว่าก็กินไปเบิดทุกอันแล้วลูก
ค่ะ
แต่มันมียาประจำของพ่ออยู่
อืม
นะ แม่นพ่อกินแล้วนี่พ่อรับตื่นขึ้นมาคือหายเลย
ค่ะ
ยาตัวนี้
แต่ตอนแรกหนูก็ว่าสิบ่รบกวนนะแต่ก็อยากมาเบิ่งซะก่อนซื่อๆ
บ้านอยู่ไสน่ะนี่
อยู่อำเภอเพ็ญค่ะ ตอนแรกหนูนึกว่าอยู่ว่าแม่นผู้อยู่พี่บุญรักษ์เด้อเดี๋ยวนี้
อำเภอเพ็ญ
ว่าเอ้าคือไปทางพุ่นจั่งใดบัดนี้คือเอ้าคือมาอยู่บ้านเก่าน้อย <chuckles>
ที่จริงตอนเลข ต้นตอนเลขอีหยังกันล่ะ ตอนเลขว่าคุณแห่ดังๆนะ
ค่ะค่ะแม่นหนูก็ไปงวดสุดท้ายพอดีเพิ่นบ่ให้
มีแต่ พ่อบ่ไปเด้
<chuckles> ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาพ่อคือบ่ไปแล้วก็ดัง ดังอ่ะปล่อยให้เจ้าดังไปแล้วใช่พ่อไปพ่อบ่ไปดอก เป็นยัง
อันตรงนั้นคือพ่อเป็นผู้ให้บ่ค่ะคือจั่งใด
พ่อ
อันแล้วงวดสุดท้ายเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยู่แล้วเด้ว่าซั่นแต่ก็ไปอยู่ไปวัดเพิ่นไปเบิ่งซื่อๆค่ะ แล้วก็บ่ได้นั่นเลยแล้วก็บ่ได้เบิ่งหยังอีกจนมาพ้อในคลิปนี่ล่ะ
จน พ่อโต้งหลวงพี่โต้งเราออกมาอยู่หั่น
อืม
ออกมาอยู่หั่น พ่อก็ไปบวงสรวงให้เฮ็ดอีหยังให้
ค่ะ
เฮ็ดจังได๋ก็บ่ทันเข้ามันก็เลยตุลูกชายเลยนะก็เลยบอกให้เราว่ามาเป็นศิษย์ซะพอจะได้ศิษย์ให้
ค่ะ ค่ะ
เป็นศิษย์เฮ็ดให้พอมันก็เข้า579ตัวตรงๆอ่ะ
อืม
ตามตัวงวดที่สองมาพ่อก็เลยว่าเอ้าต่างคนต่างอยู่กันเนี่ย
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ลูกก็บอกมาพ่อก็บอกมาจังนะคืออยากให้ลูกชายเก่งนะ
ค่ะ อืม
อยากให้ลูกชายเก่งก็แล้วฝึกเอาเองเจ้าของเด้อลูกเด้อ
อืม
คันเฮาจะประกบอยู่ตลอดเนี่ย นั่นเราบ่เก่ง
ค่ะค่ะ
ตอนนี้นะเรา จิตใจเราสับสนซื่อดอกหลวงพี่เรานะ
อืม ค่ะ
แต่เราตั้งมั่นจริงๆแล้วมันเป๊ะหน่อยหรอก
อืม
แต่ว่าเราสับสนก็เลยว่าคอยฟังไปคือพอตะกี้แหละ
ค่ะ
ตอนฝึกใหม่ๆอยากเก่งเด้
อืม
อยากเก่ง ลื่นก็ได้ไปลื่นพอ <laughs> ลื่นพอเพิ่นให้เฮ็ดเทื่อเดียวก็เฮ็ดหลายเทื่อย่านบ่เข้านะบ่ไหว
ครับ
ย่านบ่เข้าก็เฮ็ดหลายเทื่อเอาไปมาจิตก็เลยสับสน
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วเลิกวัดมานั่งภาวนาใหม่ตั้งจิตตั้งใจเดี๋ยวเมื่อเขาอยู่
อืม
ทำดีๆของพวกนี้ถ้าเขาไม่ล็อก
ค่ะ
จิตถึงสมาธิถึงอะไรโดด เพียงแต่แค่ว่า มันได้ไม่นานฟังนะลูกเด้อ
อืม ค่ะ
ถ้าเฮาไปลุ่มหลงแต่ตัวนี้หลายจิตเฮาเพียแตก นอนลงไปก็สิเห็นแต่ตัวเลขแล้วหมุนลึงครึงลึงครึงลึงครึงเลยบ่มีสมาธิเฮ็ดอิหยัง
อืม ค่ะ
พอเล่นมาก่อนบ่แล้วซุมนั้นจนซุมื้อนี้เซาแล้วนะ
อืม
มีแต่นั่งมาภาวนาอย่างเดียวนะคันเขาสิให้มันสิตืบมาโลดดอก
ค่ะ
คันสิให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาบอกโลดเป็นจังซั่นนะ
คืออัน66นี่แม่นบ่
มันสิมาของเพิ่นจังซี่ล่ะตลอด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 ที่จริงแล้วของพ่อบ่ทันอยากปล่อยดอก
อืม ค่ะ
แต่ลูกเต้ามาตั้งกล้องกันอยู่นี่ พอมาตั้งอยู่นี่มันก็เลยเอาบ่ทันก็เลยต้องปล่อย
อืม
ก็เลยต้องปล่อยไป ปกติแล้วคันเพิ่นมาบอกพ่อปุ๊บพ่อก็จะถามเพิ่นว่า สิให้ลูกปล่อยมื้อใดจังซี่นะ แต่ว่าบังเอิญว่าลูกเต้ามันมานั่งอยู่นำก็เลยปล่อยเลย
<laughs>
เห็นเบิดทุกคนแล้วเด้เห็นเบิดแล้วก็จำเป็นต้องปล่อย
ปิดก็บ่ได้
จำเป็นก็ต้องปล่อยตัว
ค่ะ
ไปหาซื้อไว้เด้อ ได้บ่ล่ะอีหล่า
บ่มีหั้นแหล้ว <laughs> มันบ่มีนั่น
หาซื้อได้บ่ล่ะลูก
ลอตเตอรี่ก็บ่มีแล้วจ้ะ
แหละเดี๋ยวนี้ บอกก็ได้ก็บอก
ไปหาซื้อเอาลองเบิ่งลูกนะ
ค่ะ
ไปหาซื้อดูนะบางครั้งเขาอาจจะกว้านซื้อมาไว้เจ้ามึงใหญ่น่ะ กว้านซื้อมาไว้แล้วพอใกล้ๆวันเขาจะปล่อย
อืม อืมค่ะ
แต่ว่าใบละแพง
แม่น
ผู้ลางคนแพงเท่าไหร่ก็จะซื้อแต่ทุกเจ้าเด้อ พ่อใหญ่หนึ่งกว้านซื้อไว้พ่อผู้เดียว100ใบ คิดเบิ่งว่าเอาให้พ่อนี่100ใบแล้วสิได้เท่าใด
อืม มันสิได้จักใบ
สิได้เท่าใด
<laughs>
กะว่าถ้าออกมาน่ะจะให้พ่อสบายหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเพิ่นได้น้ำหลายเด้
ค่ะ ค่ะ
คนหนึ่งเราได้น้ำลายขนาดโอนมาสมมาพระควรอยู่ดอกลูกเต้าหลานก็ได้
ค่ะ
พ่อก็ดีใจนำดีใจนำลูกทุกผู้ทุกคนที่ได้ ผู้บ่ได้ก็โทรมาก็แสดงความยินดีพ่อก็ดีใจนำ มันมองแค่ผ่านปาด ถ้าหากเขาเห็นหน้าพ่ออันนี้เห็นมาเรื่อยๆเห็นมาเรื่อยๆเห็นมาเรื่อยๆอยู่ เห็นไหมผู้ลางคน ลูกศิษย์ลูกหาหายจากพ่อไป10 ปี10 กว่าปีเพิ่งจะได้รับหาโทรศัพท์พ่อเห็นโทรศัพท์เก่าพ่อเสีย
อืม
เห็นถึงไห้พร้อม หนูเป็นหยังคือบ่เห็นแต่งวด 4-5 พุ่นบ่รู้จักมันอ้วนเลยว่าจังซี่ เจ๊อ้วนเป็นคนที่ถูกหวยกับปู่มากที่สุดนะก็อยู่กรุงเทพอยู่พระประแดง
ค่ะ
งวดพ่อให้3ตัวตรงๆเหมารถลงมา
อืม
ได้เยอะมากวันนั้นน่ะ
มันก็จั่งใดบ่จั่งใดก็ไปพ้อคลิปก็ยังว่าพ้อคลิปก็เลยเบิ่งปกติก็เป็นคนบ่เล่นเลขเล่นหยังบ่เล่นหยังเลย
พ่อก็บ่ได้บอกสนับสนุนให้ลูกหลานเล่นเลขดอก
ค่ะ บัดมาพ้อ 17นั่นล่ะก็เลยเอ้า
สนับ สนุนให้ลูกหลานซื้อ
ฟังไปฟังมาคือทรงคือแท้ก็เลย
แนวทางรัฐบาล
อืม
17 มักลาให้ตั้งแต่วันที่8เนี่ยเนาะ
แม่นค่ะให้ไวอยู่ให้ไวพร้อม
วันที่8ปู่ว่าลงบอกผู้ใดมาปู่ก็บอกว่า17 17ล่างอย่างเดียว
ค่ะ
คือพอบอก66วันนี้แหละ
<laughs> ค่ะ
66ล่างอย่างเดียว 66ล่างอย่างเดียว หาซื้อเอานะ
เออนั่นแหละ <laughs> พอปอบนี่แหละไปหาโอ้ยบ่มีแล้วเจ้ซั่นนี่ก็ได้หวยมาหมดไว้แท
หาเอานะลูกนะ
้ ถ่ายไว้เลย
ถ่ายรูปไปเบิ่งให้กันเบิ่งไว้ลูกนะไปเอาไปเบิ่งไว้ซื่อๆก็ได้ลูกบ่เป็นหยัง
จ้ะ มี
เราก็ส่งให้หมู่ให้พวกเรา
ผู้ใดมาหนูก็บอกก็บ่บอกบ่ปิดบ่หยังเอาแล้วแต่ดวงไผดวงมันคือว่า
เราเป็นสะพานบุญไปเรื่อยๆเราอย่ากักไว้เด้อ
เห
ของพ่อนี่อย่ากักไว้เพิ่นให้เป็นสะพานบุญไปเรื่อย
มือนคนนั่นแหละที่เห็นแต่เขาไม่โชคนะแค่ผ่านนิดนึงเอ๊ะกลับขึ้นไปเบิ่งกันนะอาจจะเป็นแต่บางคนนั่งเฝ้าคลิปอยู่4-5แม้กระทั่งอยู่สู้หมองสู้แก่ก็บ่ซื้อหรอกลูกคันคนบ่มีวาสนาต่อกันแต่ถ้าคนมีวาสนาต่อกันแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เห็นนิดเดียวก็ซื้อแล้ว
ก็ 4 5หนูก็เบิ่งเด้แต่หนูหั้งลืมบ่ได้หัวซาบ่ได้หยังแต่ผันไปหัวซา4
นั่นแหละ ตอนนั้นแสดง
5 6บัดนี้ผันได้6 4 5มาก็เป็นจั่งบุญได้สองใบ
แสดงว่าตอนยังบ่มีวาสนาต่อกัน
จ้ะ
แต่พอมีวาสนาต่อกันมันสิได้ภาพโลกนะมันสิเป็นจังซั่น
ค่ะ บัด17ผันเอาคักกว่าหมู่เด้ตัวอื่นบ่เอา
อืม
เอา17คัก
ฟังเบิ่งว่าวันที่25นี่นะ
อืม
ก็มื้อนี้พ่อก็จะได้ไปบวงสรวงให้เขาอีก
ๆค่ะ
บวงสรวงเขาอีกอยู่ บัดจะเงิน
อืม
แต่อยู่ใช้เงินน่ะพ่อได้ไปขึ้นหยังไรแต่เราพ่อลงน้ำน่ะมองพ่อสิไปนี่คือมองพ่อไป
เข้าห้องน้ำก่อน
ลงน้ำพ่อก็ได้
ค่ะ
ก็ได้ 717ขึ้นก็จะเป็น17ลงก็จะเป็น17อยู่ซั่นตลอดนะ
โทษนะคะ ค่ะ
เบิ่งว่าเขาสิ ให้พ่อเฮ็ดจังไดอีก แต่พยายามว่าขอให้มัน
อืม
ตรงกัน นะ ให้มันตรงกันแต่ขอสำคัญที่สุดคือขอให้ลูกซื้อได้
ค่ะ
ทุกคนเลยทั่วโลกอย่างนั้นนะก็ขอให้ได้ลอตเตอรี่จักใบหนึ่ง บ่ได้อีหลีก็ให้ได้ผู้ละใบหนึ่ง นะเอาไว้คันมันออกมาอย่างน้อยก็ยังมีความ คันถูกพ่อก็ยังมีความมีว่าลูกเต้ายังได้นะ
ค่ะ
เพราะมันคือ ออกเลขออกมาครับมันออกมา66อีหลีโอ้ยพ่อเสียใจเสียใจเลยลูกพ่อมี
จังว่า
อืม
ความเสียใจหลาย พ่อเป็นอย่างจะทำไม อยากจะให้ลูกเต้าหลานเขาได้กันทุกคนพ่อถึงบอกว่าขั้นแรกเลยพ่อปล่อยหูปล่อย เลขหกมาพ่อให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปก่อนนะ
ค่ะ
นี่ใส่พ่อเป็นของสัน ซื้อไว้เลยซื้อไว้เลยซื้อไว้เลย เมื่อนั้นพ่อลงกรุงเทพ พ่อไปกองสลากก็เลยที่เขาขายใหญ่
ครับครับ
ที่ในกรุงเทพนะ66ใบละ200
อืม
66ใบละ200พ่อไปยืนรี่อยู่มุมพาลูกศิษย์ลูกหาไปหาเสือ แต่ว่า ยายนี่จะมาใส่ มากราบเฮาวาบวาบอยู่
ค่ะ
ก็เลยว่าหนูจื้อได้ปู่ไม่ต้องปิดหรอก
อืม
<laughs> ได้
<laughs>
เอาเงินมาให้พ่อผู้นึง หาซื้อหนูมาหาซื้อหวยปู่เนี่ยได้แล้ว20กว่าใบนั่นว่านะ
อืม
ต้องหาอย่างมันแพงเบิดเลย
อืม ค่ะ
เอาเงินมาถวายก็ดีใจได้ยายก็ได้วางใจ ดีใจหลายดีใจว่าจะได้ไปหาซื้อรัดไว้
ค่ะ อันนี้หนูก็นี่ละสองสำนักนี่ละเดี๋ยวนี้นะหนูกำลังนั่นอยู่กับปู่ชีปะขาวหนูก็ไปมาแล้วค่ะ
ไปลูกไปหม่องไหนเพิ่นเมตตาเอา
ค่ะ
ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลต่อกัน
ทั้งอันใดได้หนูก็นี่แหละหนูถึงบอกว่าถ้าได้งวดนี้อีก กุมารก็สิหนูก็สิฝากไปนำพุ่นล่ะนำทางพ่อไปนำพุ่นล่ะเพราะว่าตอนนี้ก็
โอ้ขนาดบอกคนหน่อยๆขนาดว่าให้มาเนี่ยพอไหว
ครับ
ผู้ประกาศปิดเลยไม่ต้องใครไม่ต้องใครมานะ
อืม
อืม
เต็มบ่มีหม่องอยู่ถามสุภา
<chuckles>
<laughs>
พรถามเจตู
อืม
ปานนั้นได้ขึงไว้
ค่ะ
จน
นะ
บ่ได้หลับได้นอนเนาะ
จนบ่ได้หลับบ่ได้นอน
อืม
เป็นห่วงมากที่สุดก็คือ สุขภาพ
ค่ะแม่นอยู่
โดยเฉพาะอยู่กรุงเทพ และปิดจมูกให้หมดทุกคนและให้เข้ามาเป็นระยะมันก็บ่ระยะแล้วมันก็เต็มเหมือนที่เก่ามันได้เฮ็ดจังได
อืม <laughs> ยัดคือเก่าว่าติ
เป็นหยังเป็นห่วงโอ้ยก็แล้วลงมาก็เลยบอกพี่น้องป้องปายทุกคนล่ะแต่ก็ดีใจว่าเขาเจ้าได้กันแล้วเขาเจ้าก็ดีใจนะ
ค่ะค่ะ
อย่างน้อยๆให้ได้66ไว้
อืม ครับ
บ่ได้8 6 7อิหยังก็สร้าง
ครับ
ก็เลยว่าหาซื้อ66กับ67รัดไว้เลยว่าจังซี่ ถึง3ตัวเขาไม่ให้นั่งไว้ก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่66เคยเห็นจักเทื่อเด้
อืม
อืม
บ่เคยไปกราบบ่เคยเห็นได้ยินแต่ว่าพระธาตุนางเว้นพระธาตุนางเว้น
ค่ะ
อำเภอเพ็ญ ปู่มีแต่แล่นผ่านโลก
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นทางผ่านเด้
ครับครับ
ทางผ่านที่เขาสร้างค่อมไปบึงกาฬนั่นว่า
ครับครับ
ค่ะ
ทางผ่านที่เขาน่ะว่าทางผ่านบ่ได้ไปจักเทื่อนะมีแต่แล่นผ่านแล่นผ่านแล่นผ่าน
อืม
โอ้บ่ได้ไปอยู่หั่นบ่มันตั้งแต่เช้า
แต่คือแม่ป้าสิพาไปเฮ็ดบุญนำไปหาปู่นำตอนแรกว่าสิบ่อยากรบกวนปานใดเห็นว่าบ่สบายแต่ก็อยากมาเห็นมาพ้อ
อืมนั่นล่ะนะบุญเฮาจอง
<laughs> จ้ะ
ปู่ก็ดีใจเด้ลูก
มา
จ้ะแต่ก็อยากเห็นมาพ้อ
นาย ดีใจว่าหนึ่งว่าลูกว่าเต้าอยู่ใกล้อยู่ไกลมาจังหน่อยก็ได้มาหากัน
ค่ะ แต่ถึงบอกว่าคันได้อีกคักๆแฮ่งสิได้มาคักกว่านี้หั้นนะ <laughs> แฮ่งสิได้ถือหยังมาหลายกว่านี้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังให้เห็นหน้าพ่อก็ดีใจลูกนะ
ค่ะค่ะ
พอได้ยินข่าวว่าลูกเต้าได้กันทำนี้พ่อก็ดีใจแล้วภูมิใจหลาย
ค่ะ อืม
ภูมิใจอย่างหนึ่งว่าเราได้ช่วยพี่น้องพ้องไปเฮาช่วงยุคโควิด
ค่ะ
ช่วงข้าวยากหมากแพงช่วงบ้านเมืองกำลังเดือดร้อน
แม่นแม่น
เดือดร้อนนอนภัยโรคร้ายเฮานี่ละ นะยังพอได้ช่วยให้ลูกให้เต้าหายใจงาบงาบขึ้นมา ลูกเจ้าหายใจขึ้นมาพ่อก็ดีใจนำ
ค่ะ
นะพ่อก็ดีใจอีกหลายก็ซ้ำมาคือลูกเต้าขนาดเพราะว่า อีหลาคันถือหน่อยๆจะส่งมาให้พ่อนะ20 บาทเขาก็ส่งมา
อืม
ผู้ลางคนส่งมาใส่เลขพ่อก็ดี66 บาทก็มี
อืม <laughs>
พ่อก็เลยว่าโอ้ดีใจ ขนาดว่านะอีคืออีนางนั่นล่ะคลอดลูกใหม่บ่มีเงินซื้อผ้าอ้อมบ่มีเงินซื้อแพมเพิร์ส
ค่ะ
มีเงินอยู่100 บาทพ่อโทรมายามเช้าก็บ่ต้องไปซื้อตัวอื่นนะลูกเด้อ ซื้อ17ไว้นะหาซื้อลอตเตอรี่17ไว้นะล่างอย่างเดียวบ่บอกเนาะ
จ้ะ
มันก็ไปหาซื้อไว้ได้50 บาทพ่อก็เลยว่าโอ้ดีใจนำถึงให้
ค่ะ
โอนมา20 บาทพ่อบังคับว่าบ่ให้โอนเด้
อืม อืม
เก็บเงินไว้ถ้าลูกว่าจะซื้อผ้าอ้อมมาจะซื้อให้อยู่ในกิน นะมันก็โอนมาให้ที่เขาพ่อก็ดีใจหลาย
ค่ะ
ผู้ละคนก็โทรมาให้เขาสิไล่ออกจากห้อง
อืม
คือไปหาอยู่กรุงเทพไปหาเยอะมาก ไปหาเยอะมาก ลาดอยู่โคราชก็มี
ค่ะ
อยู่ปากช่องก็อยากให้แวะแต่ว่าพอแวะบ่ได้
อืม
พอแวะบ่ได้เพราะว่าฟ้าวกลับมาแต่ปานนั้นกลับมาฮอดพี่พ่อก็บ่ได้พักมาก็
จ้ะ
ฮอดบ้านกันหอบขึ้น
กันนี่ล่ะหนูก็ดีใจมีแต่คนว่าถ้าเขาไม่ได้เลขเธอนะบางคนน่ะแม่เขาป่วยไม่มีเงินซื้อแพมเพิร์สจังซี่นะมันไปซื้อเพิ่นได้จังซี่นะหนูก็เลยเออฉันก็บอกไปเนาะจักสิมาปิดเฮ็ดหยังผู้ใดอยากเออหนูก็บอกไป
นั่นน่ะ พ่อบ่ให้ปิดเด้
ค่ะ
นิสัยของปู่นาคพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกแล้วว่า
ก็คือดวงไผดวงมันคือว่านั่นล่ะค่ะ
ให้
ซื้อก็ซื้อได้ก็ได้
เป็นวาสนาของเขาเอา
ค่ะ
ให้เป็นวาสนาของไผของมัน เป็นวาสนาไผมัน คันฟ้าเปิดได้โลด
ค่ะ
นะคือจังลูกของเต้านี่ล่ะหาซื้อคันแม่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นมั่นใจเพิ่นจังค่อยมาบอกเฮาพ่อก็บอกลูกอยู่ตลอด
ค่ะ ค่ะ
นะ เพิ่นมั่นใจเพิ่นก็มาบอกเฮาเพิ่นสิให้ของเฮาอยู่ซี่ตลอดเพียงแต่แค่ว่าลูกเต้านั่นนะถ้าเวลาเพิ่นให้แล้ว ฟ้าวกอบฟ้าวกำเอา
ค่ะ
มีอยู่ซั่นนี้คันเวลาเพิ่นบ่บอกแล้วนั่งอยู่ก็บ่มีผู้ใดได้ นะ
อืม
คือพ่อนั่นน่ะบ่ต้องเฮ็ดอิหยังดอก ต่อไปนี้กูสิหาให้มึงเอง
ค่ะ
กูสิพาเอ้าก็เลยนั่งอยู่นี่สิได้จังได๋มานั่งสวด